Hi Hi สบายดีเยอรมนี by Creamy นะคะ ทักทายในตัวเมืองเยอรมนีนะคะ ขอโทษทีนะคะ ช่วงนี้หายไปนานหลายวันเลยนะคะ ช่วงนี้มัวแต่ไปปั้นช่องอีกช่องหนึ่งไว้ค่ะ ก็เลยเพิ่งมีเวลามาถ่ายเนาะ วันนี้เด็กคิมพามาดูช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ มา มาในเมืองอะค่ะ หน้าหนาวแล้วนะคะ ช่วงนี้หนาวแบบ หนาวมาไวนะคะ ช่วงนี้ คลิปย้อนหลังไปให้ดูเนาะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะสวยๆนิดนึงนะคะ วันนี้มีแดดเนาะอืม เป็นไงบ้างกันคะทุกคนสบายดีกันไหม คลิปหายไปประมาณหกวันเลยนะคะ เนาะ ตรงนี้เป็นบ้านสมัยก่อนนะคะ เขาจะพยายามเก็บอ่าที่เป็นบ้านสมัยก่อนไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ สวยไหมทุกช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะคะ เสื้อกันนงกันหนาวก็มาเต็มค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวครีมพามาดูร้านเอเชียที่ครีมมาซื้อของประจำนะคะ ก็จะมีของแบบนี้ค่ะ มีหอยนะคะ มีกุ้งจะเป็นกุ้งแช่แข็ง มีหอยแช่แข็งนะคะ มีทุกอย่างนั่นแหละค่ะ มีมาม่านะคะ แต่วันนี้มาม่าไม่ค่อยมีค่ะ มีแต่เป็นไวๆยำๆค่ะ ครีมจะขออนุญาตถ่ายไวนิดนึงนะคะ พอดีเจ้าของร้านเขาอยู่นะคะ แต่เจ้าของร้านเขานิสัยดีนะคะ เป็นคนเวียดนามเนาะ มีอ่าที่ห่อเปาะเปี๊ยะนะคะ ปลารงปลาร้า อ่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ในร้านเขาหมดเลยนะคะ เนาะ อยู่ที่นี่มันมีกินนะคะ แต่ราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้าเราเวลาซื้อของนะคะ เราจะไม่คิดถึงเป็นเงินไทยเนาะ ถ้าเราตีเป็นเงินไทยนะคะ เราจะไม่ได้ซื้ออะไรกินค่ะ คิมก็ซื้อเงินยูโรเนาะ โอเคไหมทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมวิดีโอและคนที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ คิมต้องขอโทษและขออภัยนะคะสำหรับคนที่รอชมวิดีโอเนาะ หรือว่า เห็นคิมหายไปไหนเนาะ ไม่เห็นมาลงคลิปให้ดูเลยนะคะ คิมหายไปประมาณหกวันถึงเจ็ดวันเนาะ คิมไปปั้นช่องอีกช่องหนึ่งอยู่นะคะ เป็นช่องต่อๆนะคะ ตอนนี้ ในช่องต่อต่อครีมมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนแล้วนะคะ ตอนนี้ครีมก็ไปไลฟ์อยู่ในห้องต่อต่อด้วยนะคะ ใครอยากติดตามครีมหรืออยากเข้าไปดูในครีมไลฟ์นะคะ ก็ไปตามที่ห้องต่อต่อเนาะ ต่อต่อครีมก็ชื่อครีมครีมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ เดี๋ยววิดีโอถัดไปครีมจะทำวิดีโอยาวๆกว่านี้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีวันที่ดีนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ครีมเอาคลิปวิดีโอนะคะ สั้นๆมาให้ดูนะคะ เวลาครีมออกไปไลฟ์ในต่อๆนะคะ ก็บรรยากาศแบบนี้นะคะ ครีมฝากด้วยนะคะ ครีมวันนี้ครีมทำมาสองช่องนะคะ มีทั้ง YouTube แล้วก็ช่องต่อๆเนาะ ต่อๆคืออะไร ต่อๆคือ TikTok เนาะ เข้าไปดูครีมได้นะคะ ไลฟ์ทุกวันนะคะ ไลฟ์วันละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ครีมขออนุญาตฝากช่องด้วยเนาะ ตอนนี้ YouTube ครีมก็ทำอยู่นะคะ ต่อๆครีมก็ทำนะคะ ผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ครีมเอาภาพเล็กๆน้อยๆมาให้ดูเนาะ ขอบคุณค่ะทุกคน
ผมเจอกันเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ น้องดูเป็นคนเรียบร้อยน่ารักดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คิมอยู่ข้างนอกคิมอาจจะใช้เสียงไม่ชัดนะคะเอ้ย ใช้เสียงอ่า ดังไม่ได้เนาะคิมอยู่นั่งอยู่ร้านกาแฟนะคะคิมอยู่ในเมืองกัชเชนนั่นนะคะ คิมใส่หูฟังนะคะ ขอบคุณคุณสารินีนะคะ ขออนุญาตอุ้มคุณสารินีกลับบ้านเนาะคำพูดน่ารักดีจังเลยค่ะ ขออนุญาตปักหมุดเนาะ โอเค ขออนุญาตปักหมุดคุณสุรานีหัวใจฉันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นหนึ่งร้อยเจ็ดคนนะคะคิมอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้อยู่ประเทศเยอรมนีเนาะใครที่เข้ามาแล้วอยากอุ้มเพื่อนกลับบ้านนะคะ ที่คนที่คิมปักหมุดทิ้งไว้นะคะ อุ้มกันกลับบ้านค่ะ ขอบคุณโอปอค่ะสำหรับหัวใจไอศครีมคนนะคะขอบคุณเนาะคิมปักหมุดคุณสรานีไว้เนาะเดี๋ยวคิมขออนุญาตอุ้มคุณสรานีกลับบ้านนะคะ คิมก็ยังอยากมีอ่าเนาะ เนาะคิมอุ้มคุณพี่สรานีกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้คิมฝากช่องนะคะโยนหัวใจส้มขึ้นมาครับเนาะน้องนัทเดี๋ยวคิมนะคิมปักหมุดให้นะน้องนัทเป็นอ่าแฟนคลับของคิมเองนะคะ พี่อายสวัสดีค่ะน้องคิมใช่เปล่าคะใช่ค่ะวันนี้คิมอยู่ข้างนอกเนาะ ขออนุญาตอุ้มพี่อายนะคะโอเคเราเป็น เราอุ้มพี่อายกันกลับบ้านนานแล้วเนาะ คิมสวยมากเสียง เสียงทุกอย่างไพเราะมากขอบคุณค่ะพี่แหวนวันนี้คิมอยู่ข้างนอกนะพี่เสียงโอเคไหมคะ เนาะ
ครีมขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ครีมด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย ขอให้มีวันที่ดีค่ะ